Vlad and Niki.
ไปกันเถอะเร็วเข้า เย้
โห โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไป ฮะ เฮ้ยกลับมานี่นะ
ตำรวจ
ใช่แล้วฉันจับเธอได้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุด
ดูดิหมอนั่นหลับไปแล้ว ฉันรู้แล้ว โดนัทค่ะโดนัทโดนัทค่ะ
ฮะใครพูดว่าโดนัทนะ
โดนัทค่ะโดนัทโดนัท
นี่ขอกินโดนัทหน่อยเซ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องจ่ายเงินมาก่อน
โอเคโอเค ไม่มีตังค์เลยสักบาท โอเคก็ได้
เย้เย้เย้
ขอบใจนะ บายบาย
คุณยายไปเลยค่ะ
โอ้ขอบใจมากนะ
แม่ครับ
วันนี้เรามีแผนใหญ่มาทำกันจ้าแปรงฟันนั่งรถเล่นทรายกินผลไม้สนุกสนาน
Okay. Okay.
โอ้โอเค มาทำไอศครีมกันดีกว่าโอเคไหมจ๊ะ
ไม่เห็นทำได้เลย
อันนี้สีขาวสำหรับลูกนะ
ครับ
จ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ราดช็อกโกแลตด้านบน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
<laughs>
ยังก่อนเสร็จแล้วหนึ่งอัน ชอบสีชมพูไหมจ๊ะ
ครับ
โอเคจ้ะ
1 2 3 4 5
เย้ แปะมือ เก่งมากเร็วเข้า ว้าวดีเลย1 2 3เราต้องเอามาอีก เร็วเข้าแล้วก็เยี่ยมเลย1 2 3 4เก่งมากโอเค
Okay.
ทางนี้
โอเคทางนี้แล้วก็จอดตรงนี้ด้วยนะที่จอดอยู่ตรงนี้ เล่นรถ เสร็จแล้ว เราต้องมีอาหาร
ใช่
โอเคไปดีกว่า มาทำสมูทตี้กัน
เย้
โอเค โอเคกล้วย โอเค แม่ชอบนะขอแปะมือหน่อยโอ้เย่ทำสมูทตี้เสร็จแล้ว อือหือ มาทำปาร์ตี้ฟองสบู่ดีกว่าเย้
ได้ฮะ
ว้าว
ฮู้
โอ้ ว้าวสับปะรดน่ารัก ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮู้ ปาร์ตี้ฟองสบู่เรียบร้อย สิงโตล่ะ โห ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัส
โอ้เย่ ชอบฮิปโปโปเตมัสไหม
ชอบฮะ
โอ้แม่ก็ชอบจ้าว้าว แล้วก็มีช้างด้วย ดีจัง อูฐโอ้เย่อ่านหนังสือไหม
ครับ
โอเค เยี่ยมเลย เย้ เราทำสำเร็จแล้วโอ้อะไรเนี่ย โอ้ผีเสื้อล่ะ บ๊ายบาย